ทำบุญแล้วต้องกรวดน้ำหรือไม่ คำว่ากรวดน้ำนี้ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ให้คำจำกัดความไว้ว่า เป็นการแผ่ส่วนบุญด้วยวิธีหลั่งน้ำ การกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญนั้น สรุปแล้วมีอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง กรวดน้ำตัดขาดจากกัน สอง กรวดน้ำยกกรรมสิทธิ์ให้ สาม กรวดน้ำตั้งความปรารถนา สี่ กรวดน้ำแผ่ส่วนกุศล หนึ่ง การหลั่งน้ำเพื่อตัดขาดจากกัน เช่น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วีรกษัตริย์ไทย สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ทรงตัดขาดไมตรีกับพม่า เพื่อประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลง เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โดยวิธีหลั่งน้ำลงเหนือพื้นดิน สอง การหลั่งน้ำยกกรรมสิทธิ์ให้ครอบครอง เช่น เมื่อคราวที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ได้ทรงไปสู่กรุงราชคฤห์ ทรงแสดงธรรมเทศนาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร พร้อมด้วยข้าราชบริพารให้เลื่อมใส และได้ถวายวัดเวฬุวัน เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นที่ประทับของพระบรมศาสดา เพราะทรงเห็นว่าป่าไม้ไผ่ที่เรียกว่าพระราชอุทยานเวฬุวันนั้น เป็นที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากชุมชนนัก สมควรเป็นที่อยู่ของสมณะได้ สาม การหลั่งน้ำตั้งความปรารถนา เพื่อเป็น เพื่อให้สำเร็จผลที่พึงประสงค์ ดังจะเห็นตัวอย่างในมหาเวสสันดรชาดก สี่ การหลั่งน้ำแผ่ส่วนกุศล พึงเห็นอุทาหรณ์เช่น พระพุทธ พระเจ้าพิมพิสารทรงถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรดาเปรต ซึ่งเป็นพระญาติในชาติก่อน ปรากฏในมังคละททีปณีคัมภีร์ในพระพุทธศาสนาว่า เมื่อพระราชาทรงหลั่งน้ำทักษิโณทก ทรงอุทิศส่วนกุศลว่า อิทังเมญาตินังโหตุ ขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า วิธีนี้เป็นการแผ่ส่วนกุศลให้แก่ญาติมิตรและสรรพสัตว์ ได้ชื่อว่าเป็นปัตติทานนามัย บุญสำเร็จด้วยการแผ่ส่วนบุญ และครั้งที่พญามารมาขัดขวางไม่ให้พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ พระพุทธองค์ทรงตรัสอ้างถึงพระแม่ธรณีให้มาช่วยเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญบารมีของพระองค์ที่บำเพ็ญมาหลายภพหลายชาติ และพระแม่ธรณีก็ปรากฏกายมาบีบน้ำออกจากมวยผม ขับไล่พญามารและบริวารออกไป ถือว่าเป็นการกรวดน้ำ เราจะเห็นว่าความเชื่อเรื่อง ในการกรวดน้ำหลังทำบุญนั้นอยู่ในข้อที่สี่ ตั้งแต่ของสมัยพระพุทธกาล และจากครูบาอาจารย์หลายท่านได้ทรงกล่าว ตรงกันว่าในคนปกติทั่วไปที่จิตนั้นยังไม่ได้ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติ จิตย่อมมีกำลังน้อยหรือขาดพลัง ซึ่งการกรวดน้ำจะช่วยให้บุญกุศลนั้นไปถึงผู้ที่เราต้องการอุทิศบุญกุศลให้ได้ดีขึ้น แต่สำหรับผู้ที่มีญาณแก่กล้ามีบารมีสูง ท่านเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องกรวดน้ำ ท่าน โมทนาบุญ อุทิศบุญไปถึงที่ได้ทันที หรือที่เรียกกันว่ากรวดแห้ง และในปัจจุบัน เรามักนิยมกรวดน้ำหลังจากทำบุญถวายทานเสร็จแล้ว เพื่อประสงค์จะ ทำเจตนาตนให้บริสุทธิ์ทั้งสามการคือ หนึ่ง ในการก่อนให้เรียกว่า ปุพพเจตนา เจตนาก่อนให้ สอง ในการที่กำลังให้เรียก ว่า มุญจนะเจตนา เจตนาขณะที่ให้ทาน สาม อัปปลาปรเจตนา เจตนาต่อๆไปหลังจากที่ให้ทานแล้ว